แย่งฉัน
เดี๋ยวอ้าวนี่เอาไม่มีใครประมูลด้วยเลยเหรอ นี่เริ่มแล้วนะเริ่ม
อย่าแย่งฉัน
โอ้สวยมากอ่ะ
สวยสวย
ครับ
พี่รักคะพี่รักชอบผ้าพันคอ สวยเก๋มากเลยนะคะ
พี่รักครับชอบไหมครับผ้าพันคอสวยๆครับพี่รักครับประมูลไหมฮะ
เก๋เก๋เก๋ได้ไหมได้ไหมเท่าไหร่คะ
อ่ะ พันหนึ่ง
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
พันหนึ่งพันหนึ่ง
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
พันหนึ่งไปแล้วครับพวกผมเนี่ยให้พันหนึ่งไปแล้ว
ตี
หนึ่งพันหนึ่งนะ
หอมมาก
เราจะไปรู้ได้ไงเราว่า
หอมหรือเปล่า ตี
พันห้า พันห้า
เป็นผ้าพันคอนะไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้า
พี่มาดมก่อนไหม
พันห้า
ตี
เผื่อสงกรานต์นี้จะได้เล่นน้ำสงกรานต์กับผ้าของคริส
ตีหอมมาก
ก็เหมือนในหนังไงพี่เคนพาไปเล่นหนังเฮ้ยเล่นน้ำอะไรเท่าไหร่ครับให้เท่าไหร่
พี่ดมก่อนไหม หอมจริง
ด้านหลังพี่ พี่รักครับประมูลผ้าเช็ดผ้าผ้าพันคอไหมฮะพี่รัก
หนึ่งพันห้าร้อยบาทเก๋อะเก๋เก๋
ผืนนี้ผืนนี้เนี่ยใช้มานานยังฮะ
จริงๆคริสไม่ค่อยได้ใช้นะคะเพราะว่าชอบก็เลยซื้อเก็บไว้แต่ว่าใช้ เกินสิบครั้ง
เกินสิบครั้ง
แต่ว่าใช้แบบไปดูหนังไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอามาห่มไป
อ๋อ
เออไม่เอามาห่มก็ได้เดี๋ยวคล้องคออะไรอย่างเงี้ย
เป้ให้เท่าไหร่ครับ
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
ตอนตอนนี้ไปที่เท่าไหร่
พันหกอะ
อ่าพันหกพันหกครับพันหกร้อยบาท
เพราะปกติไปดูผ้าพันคอแบบนี้ที่อื่นนี่ไม่มีนะ
แพง แพงด้วย
แพงด้วยเอาจริงๆ
อย่างเงี้ย นะฮะวันนี้ถือว่าประมูลนะครับใครให้มากกว่า สองพัน บาทครับ
โห
สุดยอด
ตีอยากได้ครับแต่หมดงบแล้ว
เอ๊ะรับไหมครับ
จริงฮะ เดี๋ยวพอน้องยกถามคุณแม่ให้เท่าไหร่ลูก
สองพัน
คุณแม่อนุมัติไหม
สาม
อนุมัติไหมคุณแม่อนุมัติอ่ะสอง
คุณแม่บอกปรูรูดไปเลย
สองพันสามครับให้มากกว่าไหม
สองพันสามร้อยบาท
ถามเป้ด้วยเป้ครับ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เธองบเธออยู่ที่เท่าไหร่
ฮะ
งบเธอเมื่อกี้เท่าไหร่
คือเราอะเต็มที่สองพัน
เออเราเราก็มีแค่แค่นั้น
<laughs>
เพราะฉะนั้นเราก็อยากได้
อะไรนะฮะ
เออ
ขายก็เถอะใช่ไหมให้เท่าไหร่ครับ
นะ
สองห้าไหมสองห้าครับสองห้า
สองพันห้าร้อยบาทนับหนึ่งค่ะ
สองห้าครับ
สองพันห้าร้อยบาทนับสองค่ะ
สอง เอาไหมครับ สองพันหกคุณแม่อนุมัติมาแล้วสองพันหกครับ สองพันหกครั้งที่หนึ่งครับสองพันหกอันนี้เนี่ย
แม่ แม่เครียดแม่เครียด
ชิ้นสุดท้ายในช่วงนี้นะครับ
สองพันหกร้อยบาทเดี๋ยวเราจะไปดูหนังกันแล้วแต่ว่าเรายังมีศิลปินยังดูกันอยู่เลย
ครั้งที่ ครั้งที่สองครับสองพันหกครับให้ให้มากกว่านี้ไหมฮะให้มากกว่านี้ไหมฮะเจ็ดแล้วอ่ะสองพันเจ็ดครับ
สองพันเจ็ดร้อยบาทนับหนึ่งค่ะ
สองพันเจ็ดครับ
สองพันเจ็ดร้อยบาทนับสองค่ะ
คุณแม่เริ่มใส่หน้าแล้วนะฮะ
เอางี้ เอางี้
ครับผม
ให้ให้น้องสองพันเจ็ดแล้วคุณแม่สองพันเจ็ด
อ๋อ เอาไหมครับงั้นให้เป็นสองผืนเลยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
คนละสองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดสองพัน
เยอะ
เอาไหมเอาเอาไหมเอาเอาสองพันเจ็ดสองผืนไม่ประมูลต่อให้เลย
ก็เพื่อความแฟร์ต้องถามน้องเขาเขาเขาจะเอาสีอะไร
โอเค ให้ให้น้องเลือกก่อน
ให้น้องเลือกก่อนว่า
มีมีสีม่วงสีดำ
ผืนนี้ก็สวยติ๊
สวยทั้งสองผืนเลย
ติ๊เราเราสองคนบวกกันไหมติ๊
อ่ะงั้นเดี๋ยวขึ้นมาแล้วแล้วขึ้นมาเลือกแล้วกัน
ติ๊ ติ๊เรามีข้อเสนอใหม่ติ๊
เชิญเลยครับข้างหน้าเชิญด้านข้างเลย
เรามีข้อเสนอใหม่เธอสองพันเราสองพันบวกกันเป็นสี่พันผัดกันใส่คนละวัน
ครับ โย้ยให้เขาเถอะ
โอเค
อ่ะโอเคป่ะงั้นเชิญน้องข้างเวทีเลยครับมาเลย
มา เชิญเลยนะคะ
เชิญเลยนะครับ อ่าเราขึ้นเวทีบ้างดีกว่า
โอ้โห คุณแม่ทำหน้าเครียดเลย ถือว่าทำบุญกันนะคะคุณแม่ขา
ทำบุญครับคุณแม่
ทำบุญกันนะคะคุณแม่นะคะ เชิญเลยนะคะ เชิญเลยนะคะอุ๊ย
มานะครับแล้วเดี๋ยวถามความรู้สึกของเป้ก่อนดีกว่า
น้องโอ้ย
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้มาร่วมประมูลให้น้องๆครับ
ก็ เวลามีงานทำบุญทีก็รู้สึกดีมาก ครับผม
ครับ ก็ถือว่าเป็นความสุขของเราที่ได้แบ่งปันความสุขให้กับ
ใช่ครับ
น้องๆที่เขาได้โอกาสด้วย
น้องๆที่ ใช่ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะครับ ขอบคุณที่มาดูเดอะสตาร์ขอบคุณที่มาดู เอ เอฟ
อ่า
แล้วก็ดูหนังนะครับ แต่ว่าก็ได้มาร่วมทำบุญด้วยกันครับขอบคุณมาก
ครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณ
เขาเขามารอดูคุณด้วยเหมือนกันแหละโอเค
ใช่ขอบคุณ
แหม
จริงๆจริงๆรอดูคุณใช่
ขอบคุณทั้งเป้และคริสด้วยเหมือนกันนะฮะ
นะคะ
เชิญเลย ในช่วงนี้เนี่ย
ค่ะ